เลขไมล์ 108,000 โลนะครับประวัติศูนย์ไมล์แท้นะเช็คประวัติศูนย์เรียบร้อยแล้วนะครับกล้อง 360 องศาเนี่ยจะมีระบบ 3D ด้วยนะครับบอกหมดเลยนะครับประหยัดน้ำมันมากถึง 23 กิโลเมตรต่อลิตรนะครับอันนี้เคยขับจริงๆนะถ้าแบบรถไม่ติดกับ23 โลสบายๆเลยนะครับ สวัสดีครับวันนี้มานำจากกัน Pro Autocar นะครับมี Toyota Corolla Cross Hybrid นะครับตัวท็อปนะครับเป็นหลังคาซันรูฟด้วยนะครับปี 2021 นะครับสีน้ำเงิน Nebula Blue นะครับสีสวยมากๆเลยนะครับใครก็มาหา Toyota Corolla Cross สักคันสภาพดีๆสภาพสวยๆใหม่แค่แสนเดียวนะครับวันนี้เอาเข้ามาให้นะครับผมจะพามาชมนะครับว่าสภาพโดยรวมเป็นยังไงบ้างครับออปชั่นต่างๆของตัว Premium Safety มีอะไรเพิ่มเติมขึ้นมาจากตัวธรรมดานะครับนี่ผมจะพามาชมกันนะครับผมก่อนมาชมกันก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้ทาง Pro Autocar ด้วยนะครับหากกดติดตามเรียบร้อยนะครับก็มาชมกันได้เลย Toyota Corolla Cross นะครับคันนี้เป็นตัว Premium Safety นะหรือว่าเรียกว่าตัวท็อปเลยนะครับนี่ครับกระจังหน้านะครับมีกล้อง 360 องศารอบคันนะครับมีกระจังหน้าแบบ Toyota Safety Sense มีครบเลยนะครับ Premium Safety เนี่ยมันจะเพิ่มเรื่องของความปลอดภัยเข้ามานะครับ ก็ที่เหลือก็คือแทบจะเหมือนกันหมดเลยนะครับผมไฟหน้าต่างๆนะไฟ Daytime Running Light ครบเลยนะไฟหน้าแบบ Full LED นะครับสีน้ำเงิน Nebula Blue นะครับสีเดิมโรงงานไม่ชนหนักไม่มีความไม่น้ำท่วมสีเดิมๆฉ่ำๆเงาๆแบบนี้เลยนะครับ ยางนะครับคันนี้ยางปี2022นะครับเป็นยางโตโยล้อแม็กสภาพดีมากริ้วรอยน้อยมากๆเลยนะครับผมช่วงล่างเดิมครับโช้คอัพเดิมสปริงเดิมหมดแล้วก็พลาสติกตุ้มล้อเดิมหมดเลยสภาพดีสภาพสวยข้างๆก็จะมีโลโก้ไฮบริดนะครับ ด้านข้างจะมีกล้อง360องศารอบคันนะครับหรือว่ากล้อง 3D นั่นเองไฟต่างๆนะครับแล้วก็หลังคาสลูปนะครับมีหลังคาสีดำข้างในก็จะเป็นเบาะหนังสีดำนะครับ แผงข้างประตูต่างๆเดิมๆหมดเลยน็อตเดิมหมดนะครับสภาพดีสภาพสวยส่วนโครงสร้างไม่ต้องห่วงนะครับนี่ฮะโครงสร้างเดิมหมดเลยนะครับน็อตประตูเม็ดอาร์คนะครับต่อกลมชัดเรียงสวยสภาพดีสภาพสวยเดิมมากๆเลยนะครับเบาะเดิมๆเบาะหนังสวยๆงามๆเลยนะครับ สภาพดีมาก นี่ฮะเดิมจัดนะครับเดิมด้วยได้สีขาวหรือสีเทานั่นเองนะครับนี่ สวยเลยครับ Premium Safety นะครับน็อตประตูหลังฝั่งซ้ายนะครับเดิมหมดเลยนะครับแล้วก็นี่ครับเพจตัวถัง รถออกปี 21 แท้นะครับ 21.21 เลยนะครับนี่เห็นไหมออก April ออกกลางๆปีนะครับ สวยงามมากเดิมๆเลย ประตูต่างๆสภาพดีสภาพสวยโครงสร้างเดิมแน่นอนนะครับไม่ต้องห่วงเลยนะครับเนี่ยข้างหลังนี่ก็คือกว้างขวางนะมีแอร์หลังด้วยนะครับ แล้วก็เม็ดอาร์คนะครับ สิ่งที่จะการันตีว่ารถเดิมไม่เดิมเนี่ยก็คือเม็ดอาร์คนะครับเนี่ย ต้องเดิมแบบนี้นะครับ ตรงนี้ก็จะมีเป็น marking นะครับ เนี่ยครับถ้ารถแบบเดิมเดิมแบบนี้ถ้ามีครบแสดงว่ารถไม่เคยมีอุบัติเหตุนะชนหนักพลิกคว่ำน้ำท่วมไม่มีนะครับผม แล้วก็เบาะต่างๆสภาพสวยนะครับหลังคาก็เป็นหลังคาซันรูฟนะครับไม่ลงอักขระใดๆนะครับสภาพดีมาก ยางหลังฝั่งซ้ายยางโตโยสเปคด้วยกันหมดเลยนะครับทั้ง4เส้นนะครับยางปี2022 225 50 R18 นะครับดิสเบรก4ล้อครบสภาพดีมากนะครับแล้วก็ ล้อแม็กปัดเงาอันลอยเท่ๆเลยนะครับโช้คอัพเดิม4ต้นนะครับแชสซีสวยเป็นรถ SUV ที่ช่วงล่างดีมากนะครับเป็นรถที่ยอดนิยม1คันเลยแล้วก็ได้ไฮบริดด้วยนะครับไฟท้ายเท่มากนะครับเป็นไฟท้ายของเจ้า Toyota Corolla Cross เลยมีกล้องถอยหลังในตัวแล้วก็ฝาท้ายไฟฟ้านะครับเปิดปิดไฟฟ้าได้หมดแล้วนะครับ โครงสร้างนะครับน็อตประตูเดิมซ้ายขวาเดิมหมดเลยนะครับ ก็ตะเข็บด้านข้างซ้ายขวาเดิมหมดเลย นี่ครับสวยงามมาก รถสมัยใหม่จะไม่ทำยางอะไหล่แล้วนะครับจะเป็นตัวนี่ครับตัวปั๊มลมต่างๆนี่แม่แรงตัวขันสำคัญมากเลยนะต้องมีครบทุกคันนะครับผม แล้วก็พวกดูตามพวกซีลต่างๆเนี่ยเห็นไหมเม็ดอาร์ค สีจะเป็นประมาณนี้นะครับนี่คือของเดิมเขานะครับซ้ายขวาเดิมไม่จมน้ำนะครับแล้วก็ไม่มีน้ำท่วม ด้านล่างนะครับช่วงล่างของเขานะครับ นี่ครับปลายท่อก็เดิมๆเลยนะครับเนี่ยช่วงล่างเดิมๆเห็นไหมตามสปริงต่างๆนะครับตามซุ้มล้อนะครับปลายท่อต่างๆนี่ก็คือของเดิมทั้งหมดเลยนะครับ สภาพดีสภาพสวยนะครับรับประกันทุกอย่างเลยนะครับช่วงล่างเดิมๆแล้วก็รถเจ้าของเก่าใช้ในกรุงเทพนะครับ นี่ปิดไฟฟ้านะครับ สติกเกอร์เดิมๆอยู่ครบหมดเลยนะครับนี่กล้องถอยหลังในตัว Corolla Cross Hybrid นะครับ ไฟถอยจะมีแค่ข้างเดียวนะครับ นี่ไฟเบรกดวงที่3สปอยเลอร์ท้ายครีบฉลามมีครบนะครับ รถคันนี้โดนแดดสวยงามมากนะครับสีมันเป็นประกายมุกเลยนะครับมันเป็นสีน้ำเงิน Nebula Blue นะครับ นี่ครับ ยางหลังฝั่งขวาก็ยางโตโยสเปคเดียวกันนะครับล้อแม็กแทบไม่ค่อยมีรอยเลยนะครับถือว่าน้อยมากๆนะครับสภาพแบบนี้รถมัน 3-4 ปีนะครับคันนี้ก็ถือว่าสภาพดีมากๆไมล์แสนเดียววิ่งปีหนึ่งประมาณหมื่นไปถึง 20,000 ก็ไม่เยอะนะครับ นี่ฮะ โครงสร้างเดิมหมดเลยนะครับ เม็ดอาร์ต่างๆเดิมๆหมดเลยครับสภาพดีสภาพสวย นี่ครับพวกตามประตูต่างๆเดิมหมดเลยนะครับนี่น็อตเดิมหมดเลย บนล่างสติกเกอร์มอกสติกเกอร์ใส่ลมยางนะครับ ก็นี่ครับ เห็นไหมเม็ดอาร์ค เดิมหมดเลยนะครับสภาพสวย เบาะไฟฟ้าเฉพาะของคนขับนะครับกุญแจ push start นะครับกระจกไฟฟ้า4บานนะครับคนขับจะเป็นออโต้นะครับผม ไฟหน้าออโต้ที่ปัดน้ำฝนออโต้มีครบเลยนะครับเพราะว่ามันเป็นตัว Premium Safety นะครับผมเดี๋ยวเราไปชมนะครับว่าเจ้าห้องเครื่องของเจ้า Toyota Corolla Cross คันนี้จะเป็นยังไงบ้างนะครับเครื่องยนต์ 1.8 Hybrid เป็นยังไงบ้างชมกัน เปิดฝากระโปรงขึ้นมานะครับ นี่ ชึบ สติ๊กเกอร์เดิมครบหมดนะครับ สภาพดีสภาพสวยนะครับน็อตเดิมฝากระโปรงเดิมนี่เห็นไหมแก้มเดิมหมดซอกด้านในเดิมตะเข็บด้านในเดิมหมดเลยนะครับเนี่ยพวกตามคานต่างๆดูง่ายนะครับ รถที่มันโล่งๆแบบนี้ดูง่ายมากนะครับดูตามโครงสร้างได้เลยนะครับสองฝั่งสภาพเดียวกัน นี่สวยงามจัดๆนะครับ นี่นะฮะน็อตเดิมหมดเลยนะครับจะมีเก็บสีแค่ฝั่งนี้ฝั่งเดียวนะครับที่เจ้าของเก่าเก็บมานะแต่ว่าดูนี่ครับพวกตามซอกด้านใน นี่เดิมจัดนะครับคานด้านในโหสวยงามมาก รถแบบนี้ดูง่ายนะครับทำสีแจ้งทำสีเลยนะครับเพราะเจ้าของเก่าเขาใช้ประกันเก็บมาให้หมดแล้วนะครับรถก็เลยสวยแบบนี้นะครับแต่รับประกันครับไม่ต้องห่วงครับรถไม่ชนหนักไม่มีความไม่น้ำท่วมนะครับ รถทำสีไม่ได้หมายความว่ามีน้ำท่วมนะครับอันนี้เราเช็คประวัติได้นะครับก็รถมือสองมันก็จะมีบ้างเนาะเก็บสีเพื่อให้รถมันสวยงามนะครับแต่ว่าเจ้าของเก่าเขาเคลียร์สีมาให้หมดแล้วนะครับรถก็เลยสภาพปิ๊งๆแบบนี้เลยนะครับเครื่อง 1,800 ซีซีเบนซินไฮบริดนะครับไม่ติดแก๊สนะครับแล้วก็ไม่แต่งไม่จูน เครื่อง Toyota นี่คือมันดีอยู่แล้วนะครับน้ำมันเครื่องนะครับนี่ดูครับเต็ม2ขีดเต็มๆเลยนะครับ ใช้ไปเลยครับอีก 6-7 พันโลสบายๆนะครับ เช็คประวัติศูนย์ใหม่หมดแล้วนะครับแล้วก็ทำพวกระบบเซ็นเซอร์ใหม่หมดแล้วนะครับแบตเตอรี่ใช้ไปเลยครับ10 ปี warranty 80 ปี ยังอยู่ครบนะครับ แบตเตอรี่ลูกนี้ก็เปลี่ยนใหม่หมดแล้วนะครับเพิ่งเปลี่ยนมาด้วยเปลี่ยนจากผมนี่แหละนะครับเปลี่ยนได้แค่ประมาณสัปดาห์เดียวเองนะครับแล้วก็ที่เหลือเดิมๆหมดเลยนะครับความสะอาดความใหม่คือถือว่าดีเยี่ยมนะครับคันนี้ก็เดี๋ยวพาไปชมด้านในนะครับว่าเจ้า Cross Hybrid คันนี้นะครับตัว Premium Safety ด้านในมีอะไรบ้างที่เพิ่มเติมจากตัวก่อนๆนะครับไปชมกัน เหยียบเบรกกดปุ่มนะครับ ถ้าดังตีแบบนี้แสดงว่าขึ้น ready คือรถพร้อมใช้งานแล้วนะครับ โอ้แอร์เย็นเจี๊ยบเลยนะครับแอร์ฟู่มาเลยนะครับ เลขไมล์ 108,000 โลนะครับประวัติศูนย์ไมล์แท้นะเช็คประวัติศูนย์เรียบร้อยแล้วนะครับ ก็ถือว่าสภาพดีเลยครับคันนี้นี่ได้ตัวคาซันรูฟนะครับเปิดปิดง่าย นะเปิดปิดง่ายนะครับแล้วก็กระจกของ Toyota เดิมอยู่ครบหมดเลย คันนี้จะมีเพิ่มเติมก็คือตัวกล้องเพิ่มขึ้นมานะครับ เวลาถอยหลังนะครับจะมีตรงนี้แล้วก็เป็นกล้อง360องศาเนี่ยจะมีระบบ 3D ด้วยนะครับบอกหมดเลยนะครับ เพิ่มความปลอดภัยมากขึ้น มี Toyota Safety Sense นะครับ ระบบการเปลี่ยนเลนต่างๆเนี่ยมีหมดเลยเพราะว่าตัวนี้มันเป็นตัว Premium Safety เพิ่มเติมขึ้นมานะครับออปชันถือว่าเต็มนะครับ เต็มที่สุดแล้วนะครับ แล้วก็ ถ้าจะท็อปกว่านี้ก็จะเป็นตัว GR Sport ที่มีชุดแต่งเนาะแต่ราคาก็จะแพงขึ้นไปอีกนะครับ แต่คันนี้ก็ราคาถือว่าเบานะครับ เบามากนะครับ สภาพดีด้วย แล้วก็ระบบแบตเตอรี่ไฮบริดต่างๆนะผม test หมดแล้วนะครับ ขับดีขับสนุกมากๆเลยนะครับประหยัดน้ำมันมากถึง 23 กิโลเมตรต่อลิตรนะครับ อันนี้เคยขับจริงๆนะ ถ้าแบบรถไม่ติดกับ23 โลสบายๆเลยนะครับ ยิ่งขับทางไกลยิ่งประหยัดนะครับ บางคนผมเห็นในกลุ่มอ่ะขับกัน 27 28 นะครับ แต่ถ้าในกรุงเทพแบบผมตีกลมๆประมาณ 20 ต้นๆนะครับ ประมาณนี้ถือว่าวิ่งได้จริงนะครับ ก็พวงมาลัยนะครับ ก็หนังก็คือเก็บงานมาให้หมดแล้วนะครับนี่เป็นไงสภาพสวยเลยนะครับ ไมล์108,000สภาพได้แบบนี้นะครับ ราคาดีด้วยนะครับ ก็ สภาพโดยรวมถือว่าโอเคเลยนะครับ เดี๋ยวพาไปชมกันนะว่าคันนี้ราคาเท่าไหร่ไป ราคาก็ดีไม่แพ้กันเลยนะครับ เพียงแค่ 699,000 บาทนะครับ ได้ Toyota Corolla Cross 1.8 Hybrid Premium Safety นะครับ ราคาดีมากๆเลยนะครับ รถบ้านมือเดียวป้ายแดงนะแล้วก็ไมล์เพียงแค่ 108,000 กิโลไมล์แท้ประวัติศูนย์ตรงเช็คประวัติได้เลยนะครับ สนใจซื้อติดต่อมาที่ Pro Autocar ได้ครับ ซื้อเงินสดได้จากไฟแนนซ์ได้นะครับอยู่ต่างจังหวัดอยู่ไกลเรามีบริการถึงหน้าบ้านเลยครับแชร์ location มาเราส่งรถถึงหน้าบ้านฟรีทั่วประเทศไทยเลยนะครับผมสนใจก็ใครไหนก็ทักมาที่ Pro Autocar ได้เลยนะครับฝากช่องทางการติดต่อครับทุกแพลตฟอร์มและทุกช่องทางนะครับที่ผมจะขึ้นไว้ให้นะครับฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe ให้ทาง Pro Autocar ด้วยนะครับสำหรับวันนี้นะครับผมแนะนำเจ้า Toyota Corolla Cross Hybrid Premium Safety คันนี้นะครับขอตัวลาไปก่อนนะครับราคา 699,000 บาทนะครับไมล์108,000โลนะครับสนใจซื้อก็ติดต่อที่ Pro Autocar ได้เลยนะครับเจอกันใหม่คลิปหน้านะครับ สวัสดีครับ